ทางแห่งความดี เรื่อง บุญ ต้อนรับผู้ทำความดี ญาติมิตรและสหาย ย่อมยินดีต้อนรับบุคคลผู้จากไปเสียนาน กลับด้วยความสวัสดีฉันใด บุญ ที่บุคคลทำไว้แล้วก็ฉันนั้น ย่อมคอยต้อนรับบุคคลผู้จากโลกนี้ไป เหมือนญาติ คอยต้อนรับบุคคลอันเป็นที่รักฉะนั้น กล่าวโดยย่อว่า บุญ ที่บุคคลทำแล้วไม่สูญหาย นอกจากจะให้ความสุขใจแก่ผู้ทำในโลกนี้ และทำให้เขาปราศจากเวรภัยในโลกนี้ ยังไปคอยต้อนรับเขาอยู่ในเทวโลกด้วย บางคน ไม่เชื่อเรื่องบุญ เรื่องบาป บางคนเชื่อ แต่เชื่อเฉพาะบุญบาปในโลกนี้เท่านั้น บางคนเชื่อบุญบาป และเชื่อทั้งในโลกนี้ และโลกหน้า ยุติอย่างไร เป็นเรื่องยากที่จะอธิบาย ยากที่จะทำให้คนทุกคนเข้าใจได้ เพราะความสุขรอบแห่งญาณของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคน มีบารมีน้อย มีอาสวะมาก เข้าใจเรื่องดีได้ช้า หรือไม่เข้าใจเลย แต่เข้าใจเรื่องชั่วได้เร็ว บางคน มีอาสวะน้อย มีบารมีมาก เข้าใจเรื่องชั่วได้ช้า หรือไม่เข้าใจเลย แต่เข้าใจเรื่องดีได้ง่าย บางคน มีอัธยาศัยหยาบ ต้องขัดเกลานานจึงจะรู้ธรรมได้ บางคน มีอัธยาศัยประณีต ขัดเกลาได้ง่าย อบรมได้ง่าย เข้าใจสิ่งละเอียดอ่อนได้เร็ว บางคน มีสันดานดี บริสุทธิ์ ใจน้อมไปในทางดีอยู่เสมอ ใจ จึงไม่ลงรอยกับความชั่ว บางคน มีสันดานชั่ว ไม่บริสุทธิ์ ใจน้อมไปในทางชั่ว ลามกอยู่เสมอ ใจไม่ลงรอยกับความดี บางคน มีอุปนิสัยในทางธรรม บางคนไม่มี บางคนสอนง่าย บางคนสอนยาก เพราะฉะนั้น เรื่องบุญเรื่องบาปจึงพลอยสอนได้ยากไปด้วย จนกว่าจิตใจของบุคคลนั้น จะมีความแก่รอบพอที่จะรับรู้เรื่องนามธรรม ที่ลึกซึ้งได้ ทางที่จะให้เข้าใจเรื่องนี้ อย่างแท้จริงด้วยความเชื่ออันมีเหตุผลในใจ ก็คือ การค่อยๆอบรมศึกษาไปทีละน้อย โดยการอ่าน การฟัง คิด สอบถามท่านผู้รู้อยู่เสมอ ไม่ท้อถอย หรือตัดปัญหาเสียว่า เรื่องนี้ไม่มีจริง ฉันไม่เชื่อ คนธรรมดาทั่วไป ย่อมจะเห็นแจ้งว่า สิ่งที่เราไม่เชื่อ หรือไม่เห็นนั้น มิได้หมายความว่า จะไม่มีอยู่จริงเสมอไป เมื่อเป็นดังนี้ ไฉน ผู้มีการศึกษาดี ซึ่งยอมรับนับถือตนเองว่าเป็นปัญญาชน จะรีบด่วนปฏิเสธเรื่องที่ตนไม่รู้ไม่เห็นว่า เป็นเรื่องเหลวไหลเล่า คนอื่น อาจรู้เห็นก็ได้ เรื่องนรกสวรรค์นั้น ท่านผู้มีญาณ คือหูทิพย์ ตาทิพย์ยืนยันว่ามีทุกท่านไป นรกสวรรค์ เป็นโลกทิพย์ จึงต้องรู้ด้วยสิ่งที่เป็นทิพย์เช่นเดียวกัน เรื่องนี้ พระศาสดา ทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่ป่าอิสิปตนะ ทรงปรารภนายนันทิยะ มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่อง นายนันทิยะ ในกรุงพาราณสี มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อ นันทิยะ เป็นผู้มีศีลมีศรัทธา ชอบปฏิบัติบำรุงพระสงฆ์ เมื่อเขาโตเป็นหนุ่ม มารดาบิดาต้องการให้เขาแต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่งชื่อ เรวดี อยู่บ้านตรงกันข้าม แต่นางเป็นคนไม่มีศรัทธา นันทิยะจึงไม่ต้องการ แต่มารดาบิดาของนันทิยะต้องการ ท่านทั้งสอง จึงขอร้องให้นางเรวดี ทำใจให้ศรัทธาในพระรัตนตรัย เมื่อพระสงฆ์มาฉันอาหารที่บ้าน ขอให้นางเรวดีช่วยปูลาดอาสนะ ตั้งเชิงบาตร รับบาตรนิมนต์ให้นั่ง กรองน้ำด้วยเครื่องกรอง เมื่อพระฉันเสร็จแล้ว ให้ล้างบาตร เมื่อทำได้อย่างนี้ นันทิยะ ย่อมจะพอใจ เรวดี ต้องการแต่งงานกับนันทิยะ จึงยอมทำตามที่มารดาบิดาของนันทิยะขอร้อง ท่านทั้งสอง ได้เล่าให้นันทิยะฟัง นันทิยะ จึงยอมแต่งงานด้วย ต่อมา นางมีบุตรกับนันทิยะสองคน เมื่อมารดาบิดาของนันทิยะตายแล้ว นางได้ครองความเป็นใหญ่ในเรือน จำเดิมแต่มารดาบิดาตายแล้ว นันทิยะ ยิ่งให้ทานใหญ่เป็นมหาทานบดี เตรียมทานสำหรับภิกษุสงฆ์ ตั้งค่าอาหารไว้ สำหรับคนกำพร้าและคนเดินทางไว้ที่ประตูเรือน ต่อมา เขาได้ฟังพระธรรมเทศนาเรื่อง อานิสงส์แห่งเสนาสนะทาน จึงให้สร้างศาลาสี่มุข มีสี่ห้อง ในมหาวิหารอิสิปตนะ มีเครื่องนั่ง เครื่องนอนพร้อม เมื่อจะถวายเสนาสนะนั้น เขาได้ถวายมหาทานแก่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุข แล้วถวายน้ำทักษิโณทก แด่พระตถาคต ลำดับนั้น ปราสาททิพย์พร้อมด้วยเหล่าเทพอัปสร ได้ปรากฏขึ้นรอคอยเขาอยู่ในเทวโลก วันหนึ่ง ต่อมา พระมหาโมคคัลลานะ จาริกไปในเทวโลก ยืนอยู่ในที่ไม่ไกลจากปราสาทนั้น เทพบุตรมาหาท่านกันมาก ท่านถามเทพบุตรเหล่านั้นว่า ปราสาท พร้อมด้วยเทพอัปสรเหล่านั้น เกิดขึ้นเพื่อใคร เทพบุตรเหล่านั้น เรียนให้ท่านทราบว่า เกิดขึ้นเพื่อนันทิยะ ผู้สร้างวิหารถวายพระศาสดา ที่ป่าอิสิปตนะ ฝ่ายพวกนางเทพอัปสร เห็นพระเถระแล้ว ลงจากปราสาท นมัสการพระเถระ และกล่าวว่า พวกข้าพเจ้า เกิดที่นี่เพื่อมารอเป็นบาทบริจาริกาของนายนันทิยะ แต่ไม่เห็นเขาเลย รออยู่นาน เบื่อเหลือเกิน พระคุณเจ้ากลับไปเมืองมนุษย์แล้ว กรุณาบอกเขาด้วยว่า ขอให้ละมนุษยสมบัติ อันเป็นเสมือนภาชนะดิน แล้วมารับทิพยสมบัติ อันเป็นเสมือนภาชนะทองคำด้วยเถิด พระมหาโมคคัลลานะเถระ กลับจากเทวโลกแล้วไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ทูลถามว่า ทิพยสมบัติ อาจเกิดขึ้นในเทวโลกรอบุคคลผู้ทำความดี ซึ่งยังอยู่ในมนุษยโลกหรือ พระศาสดาตรัสว่า โมคคัลลานะ ก็ทิพยสมบัติ เกิดขึ้นแก่นันทิยะ เธอเห็นแล้วเองมิใช่หรือ เหตุไฉน จึงถามเราอีกเล่า ดูก่อนโมคคัลลานะ บุญ ที่บุคคลทำแล้ว ย่อมไปรอต้อนรับเขาอยู่ในเทวโลก เหมือนญาติมิตร รอต้อนรับผู้เป็นที่รักของตน ที่เดินทางกลับมาจากแดนไกล ดังนี้แล้ว ได้ตรัสพระพุทธภาษิต ซึ่งได้ยกไว้ณเบื้องต้นนั้นแล้วว่า ญาติมิตร และสหาย ย่อมยินดีต้อนรับบุคคลผู้จากไปเสียนาน กลับด้วยความสวัสดีฉันใด บุญ ที่บุคคลทำไว้แล้วก็ฉันนั้น ย่อมคอยต้อนรับบุคคลผู้จากโลกนี้ไป เหมือนญาติ คอยต้อนรับบุคคลอันเป็นที่รักฉะนั้น